เทพเซียน40,000 ปี ตอนที่ 198 คิดฆ่าข้าเช่นนั้นก็ตายด้วยกัน ทางเหนือสุดของแผนที่เจ้าเทียนชงทิ้งมือดี100คนไว้ที่ค่ายฐาน ปิดกั้นพื้นที่หุบเขาอย่างแน่นหนา ชนิดที่ว่าแม้แต่หยดน้ำยังไม่อาจกระเซ็นผ่าน และเพื่อไม่ให้หลีเหยาฉวยโอกาสใช้อาวุธวิเศษบินผ่าน เหนือศีรษะของพวกมันไปโดยตรง กลุ่มคนที่เจ้าเทียนชงเหลือทิ้งไว้ล้วนเป็นยอดฝีมือกระบี่บิน หากหลีเหยาคิดบินข้ามหุบเขาทางอากาศ กระบี่บินหลายสิบเล่มจะทักทายมันทันที และยึดถือมันเป็นเป้าสังหาร หลังจากนั้นเจ้าเทียนชงนำยอดฝีมือของหอลายดาบ 900 คนมุ่งหน้าไปในป่า เริ่มตีวงเข้าสู่ศูนย์กลางของแผนที่ พวกมันจะต้องค้นพบหลีเหยาให้ได้ก่อนชุมนุมหมัดเหล็ก สังหารหลีเหยาช่วงชิงแผ่นหยกนำกลับไปยังฐานทัพของพวกมันโดยเร็วที่สุด ฝ่ายใดสามารถช่วงชิงแผ่นหยกได้ก่อนนำกลับไปที่ค่ายฐานและใส่แผ่นหยกในสมองกลผลึกวิเศษ จะกลายเป็นฝ่ายมีเปรียบในทันที จากนั้นก็เพียงป้องกันการบุกโจมตีของคู่ต่อสู้ จนกว่าจะครบเวลา1 ชั่วโมง ไม่ว่าสงครามใด ฝ่ายป้องกันมักจะเป็นฝ่ายมีเปรียบกว่าเสมอ เวลาไม่รอท่ารีบค้นหาต่อไป มีคนของชุมนุมหมัดเหล็กนับพันติดตามอยู่ด้านหลังมันหลี่เหยาได้แต่หลบหนีขึ้นเหนือเท่านั้น ทุกคนใส่ใจกับลูกขบวนอย่าได้กระจัดกระจายกันมากเกินไป ในป่ามีหมอกหนาพอสมควร ตรวจดูให้แน่ใจว่าต้องมีสหายอย่างน้อย2 คนอยู่ใกล้ๆกับเจ้า หากพบว่าหลี่เหยากำลังโจมตีสหายของเรา อย่าได้รีบร้อนเข้าไปช่วยเหลือ ก่อนอื่นให้เรียกสหายอย่างน้อย2 คนเข้ามาก่อน ผนึกกำลังเป็นหน่วยย่อย3 คน แล้วค่อยเข้าไปต่อสู้กับมัน ขอย้ำอีกครั้ง3 คนอย่างน้อยต้อง3 คนขึ้นไป จะเริ่มโจมตีหลี่เหยาได้ ไม่ว่าอย่างไร พวกเรามีสหาย100 คนเฝ้าประตูหุบเขาเอาไว้แล้ว กระทั่งท้องฟ้ายังถูกปิดกั้น ต่อให้มันมีปีกบินก็ไม่อาจหนีรอดไปได้ และที่สำคัญที่สุด ก่อนที่จะฆ่าหลี่เหยาแย่งชิงแผ่นโยก ห้ามปะทะกับชุมนุมหมัดเหล็กเป็นอันขาด ในระบบการถ่ายทอดสดของเครือข่ายการต่อสู้ทุ่งหรางใหญ่ นอกเหนือจากภาพเหตุการณ์จริงที่ถ่ายทอดมาจากทุกซอกทุกมุมแล้ว ยังมีหน้าจอภาพมายาขนาดใหญ่อยู่ด้านบน แสดงภาพแผนที่3มิติโปร่งใสของสันเขาลมเหลือง มีจุดเล็กๆ 2,000 กับอีก1จุดกระจายอยู่ในแผนที่ จุดสีแดงเป็นตัวแทนของชุมนุมหมัดเหล็ก จุดสีน้ำเงินหมายถึงหอลายดาบ ส่วนจุดสีดำโดดเดี่ยวเพียงหนึ่งเดียว เป็นตัวแทนของพันธมิตรเพลิงดารา หรืออาจบอกว่านั่นคือหลีเหยา เห็นจุดสีดำเล็กๆวิ่งเข้าไปในป่าอย่างเอาแน่เอานอนไม่ได้ ดูเหมือนจะเคลื่อนที่ไปรอบๆอย่างไร้จุดหมายเป็นเวลานาน แต่คล้ายหวาดกลัวหอลายดาบที่กำลังโอบล้อมเข้ามาทางเบื้องหน้า ไม่กล้าเดินหน้าต่อไป และเสาะหาสถานที่ซ่อนตัวอันมิดชิดที่กลางป่า ใช้เวลาไม่นานนัก จุดสีแดงและสีน้ำเงินที่จัดขบวนเป็นรูปพัดก็บีบล้อมเข้ามายังใจกลางป่าทึบอย่างรวดเร็วจากปลายทั้งสองด้าน เพื่อป้องกันไม่ให้มีผู้ที่หลุดออกจากกลุ่มและถูกหลี่เหยารอบโจมตี ทั้งสองฝ่ายรูปขบวนยังคงเกาะกลุ่มกันอย่างแน่นหนา ไม่ได้ขยายตัวไปในป่า จึงยังคงมีช่องว่างมากมาย อย่างไรก็ตาม นี่ก็เหมือนกับบ่วงที่ค่อยๆกระชับเข้าไปทีละน้อย พื้นที่เคลื่อนไหวของหลี่เหยาจะค่อยๆถูกบีบให้แคบลงเรื่อยๆ มีหลายครั้งที่แทบถูกพบเห็น ทั้งสองฝ่ายค่อยๆเคลื่อนใกล้เข้ามา จนกระทั่งในที่สุด จุดสีแดงและสีน้ำเงินที่เป็นตัวแทนของทัพหน้า เริ่มซ้อนทับกัน และแล้วการเชิญหน้ากันครั้งแรกระหว่างทั้งสองฝ่ายก็เกิดขึ้น ในป่าหมอกเต็มไปด้วยต้นไม้สูงตระหง่านประหนึ่งเงื้อมเงาของสัตว์ยักษ์ที่กำลังสยายเขี้ยวเล็บ ตระเตรียมขย้ำกินมนุษย์ตัวกระจอยรอยท่ามกลางพุ่มไม้เสียงกรีดแหลมของสัตว์อสูรที่ไม่ทราบว่าเป็นตัวอะไร ยิ่งเพิ่มความตึงเครียดมากกว่าเดิม ทุกผู้คนหน้าผากชุ่มโชกไปด้วยเม็ดเหงื่อ เส้นประสาทเขม็งตึงแทบระเบิด ในขณะเดียวกัน ดวงตาก็สอดส่ายไปมา ใช้ความตื่นตัวระมัดระวังขั้นสูงสุด ป้องกันการรอบโจมตีของหลี่เหยาจากทุกทิศทุกทาง ในหมอกสีเหลืองที่อยู่ฝั่งตรงข้าม เห็นเงาร่างสูงโปร่ง แกร่งกร้าวค่อยๆปรากฏขึ้น ไม่ได้ปกปิดซ่อนเร้นความเป็นศัตรูในดวงตาแม้แต่น้อย ก้าวช้าลง ดาบอยู่ในฝัก ตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาที่จะต่อสู้กับชุมนุมหมัดเหล็ก เจ้าเทียนชงตวาดอย่างเฉียบขาด มันทราบดีว่าทุกคนเป็นเด็กหนุ่มที่มีเลือดลมเดือดระอุ ปกติแล้วความสัมพันธ์ของพวกมันก็ไม่ค่อยจะปรองดองกันอยู่แล้ว บางครั้งยังมีการกระทบกระทั่งกัน เพื่อแย่งกันใช้อุปกรณ์หรือสถานที่ฝึก ยากจะรับประกันได้ว่าในช่วงเวลาอันเปราะบางเช่นนี้ จะไม่มีคนที่ไม่อาจระงับอารมณ์ จนทำเรื่องโง่เขลาลงไป หากเป็นเช่นนั้นก็จบสิ้นแล้ว ในขณะเดียวกันที่ฝั่งตรงข้าม สุมเสียงของหลูเถียซานดุจฟ้าคำรามดังออกมาจากม่านหมอก เจ้าเทียนชงปิติยินดียิ่ง หลูเถียซานมีนิสัยใจคอหนักแน่นมั่นคง ไม่ใช่คนป่าเถื่อนที่มีสมองเป็นกล้ามเนื้อ นอกจากนี้พวกมันยังได้เพาะสร้างมิตรภาพอันลึกล้ำในระหว่างการต่อสู้ในเมืองชิงเจ๋อ ยามนี้ได้พบกับมัน ชวนให้วางใจได้ว่าเหตุการณ์ไม่หลุดออกจากการควบคุม หลูเทียซาน นี่ข้าเองเจ้าเทียนชงออกมาสนทนากันสักคราดีหรือไม่ ในไม่ช้าหลูเทียซานพร้อมด้วยสมาชิกอันแกร่งกร้าวของชุมนุมหมัดเหล็กจำนวนหนึ่ง ก็โผล่ออกมาจากม่านหมอกด้วยท่าทีระมัดระวัง เจ้าเทียนชงยกสองมือขึ้น แสดงให้เห็นว่าไม่ได้ประสงค์ร้าย จากนั้นนำสมาชิกแกนหลักของหอลายดาบหลายคนเดินไปที่ใจกลางป่า หลูเทียซานแม้ว่าชุมนุมหมัดเหล็กของเจ้ากับหอลายดาบเราจะมีข้อบาดหมางกันมากมายแต่ถึงที่สุดแล้วพวกเราต่างเป็นคนของวิถีทางอันเที่ยงธรรมคราครั้งนี้ผู้ที่พวกเรากำลังตามล่าเป็นยอดฝีมือพรรคมารอันอื้อฉาวไม่มีเหตุผลที่พวกเราจะมาเข่นฆ่ากันเองโดยไร้ประโยชน์ไม่เช่นนั้นรังแต่จะพากันพินาศทั้งสองฝ่ายเชื่อว่าเจ้าคงเข้าใจชัดแจ้งในคำกล่าวที่ว่านกกระยางสู้กับหอยกาบชาวประมงได้ประโยชน์ เนื่องจากเป็นการจำลองการต่อสู้จริงเจ้าเทียนชงจึงต้องสวมบทบาทตามอัตลักษณ์ของมันอย่างสมบูรณ์กล่าวเน้นย้ำช้าๆหลูเทียซานพยักหน้ากล่าวว่าแน่นอนข้าได้กำชับพี่น้องทุกคนเอาไว้แล้วว่าก่อนหน้าที่จะได้พบแผ่นหยกจะต้องไม่ลงมือต่อสู้กับหอลายดาบหวังว่าคนของเจ้าเองก็จะไม่หุนหันพลันแล่นเช่นกัน เจ้าเทียนชงยิ้มเล็กน้อยกล่าวว่าวางใจเถอะหลายวันมานี้พวกเราได้ศึกษาบันทึกภาพการต่อสู้ของหลี่เหยาซ้ำแล้วซ้ำเล่าความดุดันและความเจนจัดของมันทิ้งความประทับใจให้แก่พวกเราอย่างลึกล้ำทุกคนจะไม่หุนหันพลันแล่นแน่นอนและจะไม่ปล่อยให้หลี่เหยานั่งอยู่บนภูชมดูพยัคฆ์ต่อสู้กันอย่างสะดวกได้ พบกันก็ดีแล้วมิสู้พวกเราแบ่งพื้นที่ค้นหาพวกเจ้ารับผิดชอบทางตอนใต้ของป่าส่วนพวกเราจะไปทางเหนือทุกคนค่อยๆค้นหาอย่างละเอียดไปทีละชุนทีละชุน ต่อให้ต้องขุดดินลึกสามชื่อก็ต้องทำรอจนค้นพบหลี่เหยาและได้รับแผ่นหยกถึงยามนั้นค่อยมาสะสางความแค้นระหว่างเรา หลูเทียซานหลุบตาลงนิ่งคุ้นคิดอยู่ชั่วขณะค่อยพยักหน้ารับแต่แล้วทันใดนั้นปรากฏเสียงร้องดังมาจากระยะไกลคนทั้งสองม่านตาหดแคบเท่ารูเข็มในเวลาเดียวกันพวกมันลังเหงื่อเย็นเยียบพันตวาดรั่นอย่างพร้อมเพรียง เกิดอะไรขึ้นห้ามทำอะไรทั้งสิ้น ทางหนึ่งกล่าวอีกทางหนึ่งนำยอดฝีมือของแต่ละฝ่ายมุ่งตรงไปยังทิศทางที่มีเสียงร้องพร้อมกันนั้นพวกมันยังสั่งการผ่านสมองกลผลึกวิเศษบอกให้ทุกคนสงบสติอารมณ์รีบรายงานเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและอย่าได้หุนหันพลันแล่นจนกว่าพวกมันจะไปถึงโชคไม่ดีที่สันเขาลมเหลืองเต็มไปด้วยหมอกประหลาดเป็นโลกเศษซากที่อยู่ห่างจากภพกำเนิดสวรรค์ดังนั้นเครือข่ายไม่เสถียรการติดต่อขาดขาดหายหายกลางป่าทึบอันเต็มไปด้วยหมอกกองกำลังส่วนใหญ่ของทั้งสองฝ่ายเผชิญพบกันโดยไม่รู้ตัวหน่วยย่อยหลายหน่วยดูเหมือนว่าจะถลำเข้าไปในแนวหลังของอีกฝ่ายรอจนหมอกเบาบางลงพวกมันค่อยพบว่าเผชิญหน้ากันในระยะประชิดเสียแล้วแต่ทุกคนยังคงจดจำคำกำชับกำชาได้มั่นจึงไม่ได้เปิดฉากต่อสู้กันเพียงถอยห่างออกมาถลึงตามองอีกฝ่ายอย่างดุเดือดรอจนเจ้าเทียนชงและหลูเถียซานไปถึงค่อยพบว่าเป็นหน่วยย่อยขนาด3คนของหอลายดาบเผชิญหน้ากับชุมนุมหมัดเหล็กจำนวนเท่ากันทั้งสองฝ่ายคล้ายเดินอยู่บนคมมีดบรรยากาศเย็นเยียบตึงเขม็น การต่อสู้อันดุเดือดสามารถปะทุขึ้นได้ทุกเมื่อ เกิดอะไรขึ้นข้าไม่ใช่บอกว่าก่อนที่จะพบแผ่นหยกห้ามมีให้ผู้ใด เจ้าเทียนชงและหลูเถียสารร้องตวาดในเวลาเดียวกันแต่แล้วพวกมันเพียงกล่าวได้ครึ่งประโยคคนกลับตะลึงงันจนลืมคำพูดที่จะกล่าวเนื่องเพราะพวกมันค้นพบในทันทีว่าบนต้นไม้ขนาดใหญ่ระหว่างหน่วยย่อยทั้งสองฝ่ายเปลือกไม้บางส่วนถูกลอกออกเผยให้เห็นเนื้อไม้สีขาวนวลสะดุดตาซึ่งสลักไว้ด้วยคำว่าแผ่นหยก แผ่นหยกมีหนำซ้ำยังมีลูกศรเล็กๆชี้ไปยังรูบนต้นไม้ในขณะเดียวกันรูเล็กๆในเนื้อไม้จุดนั้นเผยให้เห็นแผ่นหยกที่ยื่นออกมาครึ่งหนึ่งชั่วพริบตานั้นเจ้าเทียนชงและหลูเถียซานแทบจะร่ำร้องด่าทอออกมาในใจมีความรู้สึกจนปัญญาผุดขึ้นมาวูบหนึ่ง สงบใจไว้ทุกคนสงบใจไว้กับดักที่ชัดเจนถึงเพียงนี้พวกเจ้ายังมองไม่ออกอีกหรือหลี่เหยาเพียงแค่ต้องการให้พวกเราเข่นฆ่ากันเองแผ่นหยกนี้จะต้องเป็นของปลอมไม่ผิดแน่บางทีอาจมีระเบิดซุกซ่อนอยู่ด้านหลังแผ่นหยกหากดึงแผ่นหยกออกมาไม่แน่ว่าอาจระเบิดพวกเราทั้งหมดไปด้วยกัน เจ้าเทียนชงตะโกนรัวเร็วดุจซุ้มเสียงเคร่งขรึมซึ่งความจริงแม้แต่มันเองยังกังขาในสิ่งที่เพิ่งกล่าวออกมาเช่นกันหลี่เหยาเพียงสามารถพกพาอาวุธวิเศษเท่ากับเป้สะพายหลังมาตรฐานหนึ่งใบเท่านั้นแม้ว่าจะยัดเต็มไปด้วยระเบิดก็เกรงว่าจะมีพลังทำลายไม่มากนักในพื้นที่เปิดโล่งเช่นนี้แม้เกิดการระเบิดขึ้นจริงก็ไม่อาจทำลายคนได้สักกี่คนทุกคนถอยไปก่อนไปหลบอยู่หลังต้นไม้ข้าจะลองตรวจดู ทุกผู้คนพากันล่าถอยไป10 กว่าเมตรแต่ละคนซ่อนตัวอยู่หลังต้นไม้ใหญ่เจ้าเทียนชงปลดปล่อยเส้นใยปานออกมาพุ่งเข้าหาแผ่นหยกอย่างช้าๆวุบทันทีที่เส้นใยปราณกระทุบถูกแผ่นหยกพันเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นเห็นนกกระเรียนกระดาษตัวเล็กๆตัวหนึ่งบินออกมาจากรูในต้นไม้กระโดดโลดเต้นกลางอากาศเปล่งเสียงร้องแหลมใส นี่ก็คืออาวุธวิเศษซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีในสหพันธ์ซิงเหยานกกระเรียนส่งข่าวซุ้มเสียงของหลีเหยาพันดังออกมาจากภายในตัวนกกระเรียนกระดาษ สหายจากชุมนุมหมัดเหล็กและหอลายดาบทุกท่านสบายโปรดอย่าได้สงสัยในความถูกต้องของแผ่นหยกที่อยู่ตรงหน้าพวกเจ้าข้าส่งมาให้ด้วยความจริงใจ นกกระเรียนกระดาษศีรษะผงกขึ้นลงเป็นจังหวะราวกับหลีเหยามากล่าวคำพูดเหล่านี้ด้วยตัวเองหากข้าไม่ทิ้งแผ่นหยกเอามาพวกเจ้า 2,000 คนก็จะไล่ล่าข้าไม่ยอมหยุดภายใต้การผนึกกำลังของพวกเจ้าข้าแทบไม่มีโอกาสแม้แต่น้อยดังนั้นแผนการของข้าก็คือส่งมอบแผ่นหยกให้แก่พวกเจ้าแต่โดยดีให้พวกเจ้าเข่นฆ่ากันเองไปก่อนหากโชคดีพวกเจ้าจะเสียหายหนักทั้งสองฝ่ายถึงตอนนั้นชาวประมงอย่างข้าก็จะได้ออกมาเก็บเกี่ยวผลประโยชน์อย่างเต็มที่ หากเจ้ากังวลว่าแผ่นหยกเป็นของแท้หรือไม่ นั่นก็ง่ายมาก เพียงนำกลับไปทดสอบด้วยสมองกลผลึกวิเศษที่กำหนดไว้ ก็จะเห็นเองว่าข้อมูลที่เก็บไว้เป็นของจริงหรือไม่ ข้อมูลเหล่านี้ถูกผนึกด้วยกระแสความคิดพิเศษข้าไม่อาจแก้ไขเปลี่ยนแปลงหรือคัดลอกได้ เมื่อกล่าวถึงตรงนี้ นกกระเรียนกระดาษกลับนิ่งเงียบไปชั่วขณะหนึ่งคล้ายจะให้เวลาพวกมันได้ขบคิดใคร่ครวญรอจนทั้งสองฝ่ายเริ่มตั้งสติได้ นกกระเรียนกระดาษก็กระพือปีกอีกครั้ง แล้วกล่าวสืบต่อ แน่นอน แม้ว่าข้าจะกล่าวเช่นนี้ ก็มีความเป็นไปได้มากกว่า 90% ที่แผ่นหยกนี้จะเป็นของปลอม เพียงเพื่อหลอกให้พวกเจ้าทั้งสองฝ่ายต่อสู้กัน พวกเจ้ายังสามารถไล่ล่าสังหารข้าต่อไป เชื่อว่าภายใต้แห่ฟ้าตะข่ายดินของคน 2,000 คนข้าคงไม่อาจหลบซ่อนตัวได้นาน อย่างไรก็ตามการเล่นเป็นหมูกินเสือไม่ใช่แบบฉบับของข้า ดังนั้นข้าขอเตือนเจ้าสักคำ ยามนี้ข้าบรรลุดาเหลียนชีขั้นที่ 6 แล้ว สามารถนำพลังปราณมาใช้ในการต่อสู้อย่างแท้จริง พลังฝีมือรุดหน้าดุจก้าวกระโดด กล่าวได้ว่าอาศัยพวกเจ้าเพียง3คน5คนย่อมไม่ใช่คู่ต่อสู้ของข้า หากต้องการสังหารข้าจริงๆ พวกเจ้าจะต้องรวมกลุ่มกันมาอย่างน้อย 30-50 คน อย่างไรก็ตามเหล่าสหายจากหอลายดาบเอ๋ยข้าขอแนะนำว่าพวกเจ้าเวลาที่ตามล่าข้าให้ขยับช้าลงสักเล็กน้อยจะดีกว่า อย่าได้รีบเร่งมากเกินไปนัก เพราะว่าข้าได้ตัดสินใจแล้วว่า หากพวกเจ้าผนึกกำลังกันไล่ล่าข้าจริงๆ เช่นนั้นข้าจะมุ่งเป้าสังหารเฉพาะคนของหอลายดาบเจ้า ทุกคนที่ถือดาบจะกลายเป็นเป้าหมายในการล่าของข้า เชื่อว่าก่อนที่พวกเจ้าจะสามารถกำจัดข้า ข้าสามารถฉุดลากสมาชิกของหอลายดาบไม่น้อยกว่า 30-50 คนมาเป็นเพื่อนร่วมกบฝั่งด้วย เดิมทีความแข็งแกร่งของหอลายดาบเจ้าก็อ่อนด้อยกว่าชุมนุมหมัดเหล็กอยู่แล้วศึกชิงถ้วยเหลยทิงในรอบ10 ปีมานี้ พวกเจ้าเพียงชนะแค่2 ครั้งเท่านั้นมิหนำซ้ำปีที่แล้วยังพ่ายแพ้อย่างน่าอนาถเชื่อว่าด้วยความช่วยเหลือของข้าในปีนี้ พวกเจ้าจะพ่ายแพ้อย่างอนาถยิ่งกว่าเดิม โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เจ้าเทียนชง เจ้าเป็นกุญแจสำคัญที่จะนำพาหอลายดาบไปสู่ชัยชนะข้าหวังว่าเราจะไม่ได้พบกันกลางป่าเพราะว่าข้าจะจู่โจมสังหารเจ้าโดยไม่คำนึงถึงค่าตอบแทนที่ต้องจ่ายออกไป หากเจ้าต้องการกำจัดข้า ข้าจะฉุดลากหอลายดาบของเจ้าลงนรกไปด้วย